มาเนี่ย มึงเนี่ย รถที่นั่งเมีย
อืม
ที่นั่งเมีย
ครับผม
มีจุดจุดจุดอีก
อ่า
ล่างบดี
เป็นยังไง
จุดจุดจุดนี้ก็มันต้องเพิ่มว่าน้อย
น้อย อ๋อมันไม่ได้มีเมียหลวงมันไม่ได้พี่มาเมียหลวง เออ
นะติดสติ๊กเกอร์ปั๊บล้างไม่ดี
ไม่ดีเลย
ปล่อยรถทิ้งทันที
ทำไมอะพี่
เอามาดูรถคันนี้ก็นี่ไงมันไปจุดจุดจุดนี่ไง
อ่า เออ
มันก็เลยล้างไม่ดีแค่ที่รถที่นั่งเมียก็จบ
ต้องบอก
มันยังมีจุดจุดจุดอีก
ที่นั่งเมียน้อยหรือเมียหลวงต้องระบุโอ้ มันดันไม่ระบุ
เอา ล้างบ่ดีนี่แหละติดสติ๊กเกอร์ล้างไม่ดี
เออ อืม
สุดท้ายปล่อยรถทิ้งนั่นลานสติ๊กเกอร์ดาร์กอีก
อืม กูได้สิขายไปอะไรอีกแล้ว
จะมาฟ้องร้องไอเดียพี่น้องเอาเบิ้งกันครับพี่น้องกับเท้าแลมโบ เอาดู รถที่นั่งเมียเป็นยังไงที่นั่งเมียเมียนั่งแค่
อ่า
3,000 โล
3,000 โล ที่เหลือเมียใครนั่ง
ที่เหลือ <laughs> ไฟแนนซ์เลยเอามาซะนะล้างบ่ดีไงติดสติ๊กเกอร์มาล้างไม่ดีสุดท้ายปล่อยรถทิ้ง
เออ
พี่น้องจะติดสติ๊กเกอร์อะไรดูให้ดีๆ
อืม
นะว่ามันล้างดีไหม
อืม
นะไอ้ว่าข่อยบ่เกี่ยวหรอกครับไอ้ข่อยว่าเขาว่าข่อยว่าการเงินเขาบ่พอน
บ่เกี่ยวเลยไอ้
ไม่ได้เกี่ยวกับสติ๊กเกอร์จะดีอันนี้อาจจะมีส่วนอันนี้คือไอ้สายมูไง
เออ เออเออเออ
ไอ้สายมู
โอ้เจ้านี่ก็เว้าไปเนาะไอ้เนาะ
เอาเบิ่งรถเบิ่งรถ เรียน 3,000 โลโอ้ยใสคือว่าสิบ่ทิมกัน
อืม
ปัจจุบันเมียไปกับผู้ใดใสว่าคือสิสู้ร่วมกันใสว่าคือสิบ่ทอดทิ้งกันใสว่าสิออกรถมาแล้วช่วยกันผ่อนใสว่านะสัญญากันว่านะจะไม่ทอดทิ้งกัน
อืม
ใสว่าสัญญากันว่าจะสร้างครอบครัวไปด้วยกันใสว่าสัญญาว่านะเราจะเดินไปร่วมกันจะไม่ปล่อยมือกันคือเป็นอีกไร่ตังบัดนี้นี่คือเป็นอีกไร่ตัง
สัญญาเหมือน9 ปีไหมพี่
<laughs> สัญญาเหมือนคนบางคนจะทำตามสัญญา
อ่า
นะเอาดูเดี๋ยวกูก็ไปกินข้าวแดงหรอก <laughs> ไม่บ่ไม่บ่
ไม่แห้ง
โอ้โห รถเทาแลมโบ แม็ก เทาแลมโบ
อือหือ
เลเซอร์แดงด้วย
โอ้โห
ดิฟฟี่อีกสวยงาม
อืม
รถวิ่งแค่ 3,000 โลตั้งแต่ไปติดสติกเกอร์มา สุดท้าย นะฮวงจุ้ยไม่ดีปล่อยรถทิ้งเลย
ไม่ดีเลย เออ
นี่แหละครับพี่น้องระวังเอาไว้
อืม
<laughs> เกี่ยวกันไหม
น่าจะเกี่ยวนะพี่
เอาสวยงาม นะ โอ้โห มันติดผิดไงมันจะต้องติดสติกเกอร์นี่
อืม ว่า
เกษมรถซิ่ง
โอ้โห
<laughs> อันนี้ยึดตั้งแต่ 3,000 แรกเลย
เออ ซื้อบักอันนี้บ่เป็นมงคล
บ่เป็นมงคลเลย
บ่เลยครับ
เอาออกรถ0 บาทปี2023เลย
23เลย
เดี๋ยวสติกเกอร์ไอ้เว้าเล่นได้บ่ได้พาดพิงถึงผู้ใดพี่น้องพอได้หัวพอได้หัวม่วนๆกัน
ครับ อ่า อืม
นะพี่น้องเจ้าของสติกเกอร์ก็จะว่าไอ้จะขายของให้เจ้านี่ โฆษณาให้เจ้าเจ้าต้องเสียค่าโฆษณาให้ข่อยพร้อมนี่มันมาฟ้องร้องข่อยบ่ได้เนี่ย พอได้หัวครับอ้าวจบ0 บาท ปีแรกผ่อนที่7,000ปีที่2ผ่อนหมื่นกว่า นะสติกเกอร์ไม่เกี่ยว มันเกี่ยวอยู่ที่การวางแผนของเรานะเราจะสู้ออกมาแล้ว เอาให้รอดตลอดรอดฟังนะแสดงให้เห็นว่าพี่น้องคนไทยเนี่ยออกมาแล้วก็ปล่อยถิ่มปล่อยทุมไงพี่น้องอยากให้ออกรถออกล่าอยากให้วางแผนในการใช้ชีวิตดีๆนะให้มีเหลือมีกินมีเก็บมีใส่ให้มีผ่อนค่างวดอย่าให้มันเกินกำลังเจ้าของบ่ฉะนั้นมันสิไปบ่รอดครับพี่น้องนะรถเป็นโมเมนต์5 บาท10 บาทออกมามื้อนี้บ่พอใจบ่มีตังค์ผ่อนปล่อยแม่งถิ่มเบิดเดี๋ยวมื้ออื่นไปออกใหม่มันบ่แม่นเด้อพี่น้องมันติดเครดิตด้วยเนี่ยมันออกบ่ได้อีกเด้อนะเอาฝากไว้ด้วยออกรถ0
อืม
บาทแชร์ไปไว้รุ่น แก้ว